มาสามสิบ งอสิบปลายไม่ได้น้ำหนักมันอ้วนเจาะหัวดังไว้ครับไม่อยากกัน
อืมอืม
ครับแหมวันละแหมวันนี่ลากมาเคลื่อนไปการเนาะ
ขำไม่ขำเหงา
<laughs> มาหลุนนี่ก็สิบปลายสิบปลายแก่ๆ สวนฟาร์มความสุขครับ
ครับความสุขนะ
ครับผม สวัสดีครับสวนฟาร์มความสุขครับความสุขง่ายๆที่คนกันเนี่ยได้วันนี้เรามาหลากมาปูสองตัว อยู่บ้านดอกคำใต้ดอนสีซุ้มเนี่ยครับดอนสีซุ้มดอนสีจุ้มเนี่ยมาปูนี่สองตัว หัวปูดุมได้น่องตัวแล้วกับสองควบปลายสามควบตัว หัวหมื่นปลายกับสองหมื่นปลายประมาณนั้นสองหมื่นแก่ๆเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถเนี่ยคุดอยู่ คุดให้มันต่ำคอกเปิ้นมันสูงแล้วก็แบบนี้ตีลงเนาะไอ้น้อยนี่เนาะ กับตัวใหญ่ กับตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ นี่จะถ่ายให้ดูเนาะ อ้วนปัดเลย แม่มันก็เป็นแม่ลูกตัวนี้อย่างไร
นี่ ตอนนั้นลูกนั่น
ครับ แม่ดำนั่นก็เป็นลูกตัวนี้ครับ
นี่ลูกนี่ครับ
ของ่ายเลย เออปูใหญ่ไปละ หนึ่งตัว เลยครับปูน้อย
ผู้นั้นมันนี่ก็เอา
เรียบร้อยครับสองพี่น้องขึ้นละ เจาะหัวดังไว้ครับไม่อยากกันได้เรียบร้อยละ
ทยอยหลากไปยิบที่ตรงนี้นะ
เอาหญ้าไปให้มันตัว
ผมชื่อผู้นั้นสองหมื่นเอาไอ้เอาไปสามหมื่นเข้าแล้ววันนั้นเนาะ
อืมอืม
วันล่ะ
อ่า
พ่อบอกที่ไหนเช็คมาเติมน้ำมัน
อืม
เช็คก่อน
เกรงว่า
เอางอมาลงเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ งอสิบปลายครับก็งอสามสิบปลาย สองงอสองตัว งอนุ่มครับแต่มันอัดมันอ้วนเนาะนี่งอสิบปลายงอ ปีปลายได้หน่องนี่สองขวบปลาย สองขวบปลายเลย สามหมื่นปลายครับ ตัวนี้ งอสามสิบ งอสิบปลายไม่ได้น้ำหนักมันอ้วน นี่หน้าหนุ่มไอ้มันนี่หน้าแก่เหรอ หน้าแก่หน้าแก่นี่เท่าหรอ หน้าแก่มันดูตีแต่เนี่ยนุ่มอ๋อหน้าจะนุ่มหน้าเนี่ยแก่พอไข่หำเลย พออันนั้นมันย่อนเนาะพอ ย่อนย่อนนะหน้าแก่แก่ มันนี่เนาะ งอมันนี่ปีปลายสองปีปลายครับ มันนี่เขี้ยวสีเขี้ยวหกไปบุหลัง หายเคียวมาหรอก ราคาก็ อยู่ที่หนังน้ำหนักอายุครับ เอาลงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปหลากหัวแหม สามตัวครับวันนี้น่าจะสองรอบสามตัว หลากวันติดแหมรอบ ติดนี่น่าจะแค่นี้ก่อนครับ เขาบอกปอดเจ็บขา เดี๋ยวจะแวะไปกินข้าว แล้วก็ไปหลากแหมสามตัว พอกันเลยครับเดี๋ยวมาได้ถ่ายที่รถมาให้ดูเนาะ ให้ไปถึงคอกเลยไปเลย
บองมาน้อยตัวมันบองมาใหญ่ตัวมัน
โอ้ได้ยาสับอยู่
แล้วปลาอันคาราแม่เขาก็ละ
ไกลละ
น้องทำ ลงที่น้ำมันดี อืมแต่ว่าดี
ผมปวดเมาจังว่ามันเจ้าแต่ไปดีปีดังบนนั่นละดึงดึงคอตัวลุ่มนี่กันตัวนั้นมันมันปุ่งขึ้นเร็วแล้วตัวบนนั่นกัน
ห่าว
ครับแหมวันละแหมวันนี่หลากมาเคลื่อนไปกัด หัวปูตัวนี้ปอกก้ากับเบนจี้ครับ นี่หลากไปติดแล้วเราไม่ได้ขายก็เอาขึ้นเอาลงแหมเนาะ ขึ้นแหมลงแหมรอบ <laughs> หัวปอปอ นี่เลยหลากไปการแหมเนี่ยขึ้นง่ายครับ นี่จักทีเดียวขึ้นเลยเนาะ แล้วนี่จะไปหลากหัวปูแหมสามตัวแล้วก็หัวแม่ลูกที่เคลื่อนนี่แหมสามตัว
โอ้จ้างหิวแหละ
เดี๋ยวกี่เข้าอย่างเรียบร้อยละเดี๋ยว วันนี่ก็จะไปหลากพอหลากเสร็จก็ไปลงกาดเหมือนเดิมแต่วันนี้มีสามคนเนาะไปหลากกับสามคน ไปเจอกันที่ขอกไปเลยวันนี้ขับรถเนาะบ่ได้ บ่ได้ทายตามตังให้พอเนาะจะไปกาดเลย จะไปขอกไปเลยแล้วกัน มาถึงแล้วมาหลากหัวปูนี่สามตัวครับ หลากหัวปูนี่สามตัวไปลงกาดเนาะ มีปูได้ผมก็นี่ นี่ที่สวนตะไคร้เนาะ แล้วก็ปูน้อยคอร้ายมันตัวอยู่บ้านไหนก็แม่
ฮะ
อยู่บ้านอย่างก็นี่ครับ
บ้านเจน
บ้านเจน
ครับ
แม่อย่างก็ครับ
ไอ้กูน
แม่คุณ
ประสาท
โอ้แม่คุณปราสาท บ้านเจนมันมีเลี้ยงในสวนยางเนาะเมาะเนาะ
อืม
มันยังหวายจะได้เลี้ยงง้อเนี่ยเนาะ
หัวกับอีทพวกซื้อแป้งมาขายกูกินกัน
นั่นเนาะ
ขำไม่ขำเงา
<laughs> เดี๋ยวว่าเอา
ค่ะ เนี่ยละ
เอาหมอกทุนก็ได้บ่ได้แล้วเนาะก็เลยเนาะตั้งใจทอดตักทุนก็เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ได้เลิกตาย เอาอย่างสปะสเปดมาไม่ได้ตาย
นี่กะนี่กะ
นี่ก็เรียกปล่อยแสนปล่อยแสนเลย
นี่ นี่ <laughs> อย่างเดียวกันนะครับ
สปะสเปดโอ้ยไหวอ่ะ ก้างเวียงแหมลงสปะเวียงแหม
เออ งอ ตั้งยังยังคืออะไรพออะไร
ซื้อกูย่าง ซื้อกูย่างเนาะ
อืมผมไม่เหมือนกัน เอาขึ้นตัวหนึ่งครับเอาขึ้นแล้วหนึ่งปู นี่เป็นเจือกแค่น้อย เจาะเขาดังไว้แล้ว ขึ้นเรียบร้อยครับสองตัว เหลือแฮมตัวหนึ่งครับ ปูคอลายแฮมตัวหนึ่งแล้วเป็นกล่องอยู่ กล่องไม่ได้ตัวนี้ มันจะเจาะเขาดัง พอเปิ่นจากกล่องถ้าเป็นงัวแบบ ก็คือเจ้าของเป็นไปกล้องก่อนไปจับก่อนครับมันจะได้แบบแห่ ถ้าแห่แล้วยุ่ง นี่งัวมันมีเจือกสำคัญนี่ เดี๋ยวเอาไม้ครับ ไม้ซาว กล้องเอามันอยู่ไกลๆเลยครับ อยู่ใกล้ไปได้ครับ ถ้าจะให้ง่ายสำหรับคนซื้อแล้วก็เจ้าของก็คือถ้าขายงัวตัวไหนเสร็จแล้วมันก็ก็ เจ้ามาก็เอาเจือกกล้องไว้เลยครับ กล้องคอไว้เลยมันจะได้แบบจับบ่ยากเนาะ แต่ถ้า เราไม่ได้กล้องนะครับ เราไม่ได้กล้องมันจะเจ้ามาเราก็มาจับถ้ามากินหญ้าแล้วสำคัญ กินหญ้าเห็นเปื้อนขึ้นหรือว่า งัวบ่เป็นเจือกบ่ได้สนสะพายอ่ะ มันถ้ามาจี้มันก็หู้ งัวหู้แล้วก็ มันจะเอาขึ้นยากกล้องยาก เดี๋ยวพอตอนเอาขึ้นสามตัวเซตเลยครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ ขอกเปิดให้ดูนะครับเนาะว่า ว่าเปิ่นตุ้ยครับเป็นเรื่องดีนะคนเฒ่าเรื่องสวนยางนะครับเดี๋ยวพอบรรยากาศขอกเปิดเลยเนาะแล้วเอาขึ้นเซตก็เอาไปลงกาดสามตัวบรรยากาศกันเลยครับ เรียบร้อยแล้ว สามตัว เฮ้ย เรียบร้อยครับสามตัว เดี๋ยวไปลงกาด หัวหลุนนี่ก็ หัว สิบปลายสิบปลายแก่ๆ แต่ถ้าใหญ่ๆอ้วนๆแดงๆ ก็ แก่ๆถึง สาวปลายน้อยๆ แล้วแต่ว่าเราจะไปขายเนาะราคาขายมันราคาไหน นั่นเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวแต่งเจือก แต่งเจือกเสร็จก็ไปลงกาดลงกาดแล้วก็ถ่ายไปหลากงัวตีบ้านแหมสามตัวแล้วก็งัวตี อาจจะซื้อมาแหมสัก สองตัวพอก่อนว่าได้ซื้อได้ขายก่อน แต่คลิปนี้เอาไปลงกาดลงกาดเสร็จก็ก็จะปิดคลิปก่อนเนาะคลิปมันอย่างยาวล่ำก็เลยคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปอัปเดตข่าวมีคอมเมนต์หนึ่งเป็น ขอมาว่าอยากไปฮองว่ากาดที่เขาซื้อขายกันว่า ราคาเป็นยังไงพองเดี๋ยวปาไปพอกาดราคากาดจะเป็นราคาห้องราคาขายแต่มันกับ เป็นแหมราคาหนึ่งเนาะเดี๋ยวไป ทำคลิปที่เป็นติกาดกรรม ที่นี่จะมีคลิปกาดครับแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เยอะครับเพราะมันเป็นกาดน้อยๆเนาะพอว่าหัวปูใส่นี่หัวแม่ใส่นี่มันราคาตัวเลยไปพอกันเลยครับเดี๋ยวไปลงกาดแล้วก็จะจบคลิปเนาะเพียงแค่นี้ขอบคุณครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ